ตำนานบทใหม่ แน็ก ชาลี สะบัดลุคแปลงโฉมเป็นบาร์บี้สวยจนแทบจำไม่ได้ สวยจนแทบจะจำไม่ได้ โซเชียลถึงกับขยี้ตาซ้ำ กำเนิดตำนานบทใหม่ แน็ก ชาลี สะบัดลุคแปลงโฉมแต่งหน้าทำผมเป็นบาร์บี้ งานนี้สวยจนแทบจำไม่ได้ วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่สายฮาคนหนึ่งของวงการบันเทิง ไม่ว่าที่จะทำอะไรขยับตัวไปทางไหนก็กลายเป็นกระแสทุกรอบ สำหรับนักแสดงหนุ่มมากด้วยความสามารถสายชิลอย่างหนุ่มแน็ก ชาลี ที่เจ้าตัวมักจะโดนชาวเน็ตแซวอยู่บ่อยๆว่าเหมือนพระเจ้าให้หน้ามาหล่อๆ แต่ลืมบอกวิธีใช้ เหตุผลของที่มาของการแซวก็เพราะว่าพระเอกหนุ่มแน็กคนนี้ดูเหมือนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ชิลแสนชิล แถมเจ้าตัวยังมักจะถ่ายภาพและทำคลิปวิดีโอสายฮาสวนกับใบหน้าพระเจ้าปั้นแบบสุดๆ ล่าสุดแน็กทำเอาโซเชียลแตกตื่นอีกครั้งเพราะเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพ พลิกโฉมสะบัดลุคใหม่แต่งหน้าทำผมเป็นบาร์บี้บอกเลยว่างานนี้สวยจนแทบจะจำไม่ได้ โดยหนุ่มแน็กได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเผยลุคใหม่ที่บอกเลยว่าทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล ขยี้ตาดูซ้ำกันเป็นแถว จำเกือบไม่ได้เพราะลุคนี้หนุ่มแน็กรวบผมยาวสลวย ดัดเป็นคลื่นลอนธรรมชาติพร้อมติดกิ๊บแบบสุดปัง งานผมว่าปังแล้ว งานหน้าบอกเลยว่าปังกว่ายกเครื่องหน้าแต่งแต้มลุคสวยหวานละมุน เห็นแล้วต้องหลงรัก โทนชมพูดูขี้เล่นพร้อมกับชุดเดรส แขนกระปุกกระโปรงพอง พร้อมกับรูปร่างบางเพรียวน่ารักเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยจริงๆ โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นว่าอย่าพยายามกันเลยนะ พวกเธอไม่เหมือนหรอก ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามากดถูกใจ คอมเมนต์กันสนั่นต่างเข้ามาชื่นชมลุคใหม่สุดปัง และเซอร์ไพรส์กับลุคนี้บางคอมเมนต์ถึงกับแซวนึกว่าเข้าผิดไอจีเข้ามาไอจีของสาวที่ไหน และมีความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวเน็ตที่บอกว่า ถ้าจะสวยขนาดนี้ขุดหลุมฝังพี่เถอะ เห็นขยับแบบนี้รู้เลยนะครับว่าช่วงนี้ทำบ้านงงไปหมดละ บาร์บี้ไทยแลนด์สวยมาก เป็นต้น